สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นมังคุดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแทงยอดออกมาเต็มต้นเลย มันก็เป็นจังหวะที่เราจะมาให้ปุ๋ยพอดีนะครับ เป็นการครบรอบพอดี ปุ๋ยที่จะนำมาใส่ให้วันนี้นะครับ ก็ใส่ถุงมานะครับ ผมใส่ถุงมา เป็นมังคุดฝ้ายนะครับ ถ้ายอดออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะนำปุ๋ยซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ผมจะใส่ให้นะครับ วันนี้ แทงยอดออกมาทุกกิ่งเลยนะครับ ทุกกิ่งเลย สวยมากๆนะครับ แทงยอดออกมา ก็จะหว่านที่ฟางข้าวเลยนะครับ ฟางข้าวที่ผมได้คลุมหน้าดินเอาไว้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่ครับ มันก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะครับ พอเราหว่านใส่ฟางข้าว มันก็จะกลิ้งลงตามช่องของฟางเนาะ หลังจากนั้นก็จะให้น้ำตามนะครับ ส่วนกิ่งข้างล่างผมก็ยังไม่ได้ตัดออกนะครับ ซึ่งมันเป็นกิ่งพี่เลี้ยงเนาะ มันอยู่ต่ำนะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่ติดนะครับ เวลาให้น้ำสปริงเกอร์เนี่ย น้ำยังไปได้นะครับ ก็ยังเก็บไว้ก่อนเนาะ ก็ให้มีใบเยอะๆนะครับ ก็น่าจะ 3 ปีนะครับ 3 ปีก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ปลูกมังคุดที่อีสาน ปลูกไว้ประดับสวนนะครับ สวยมากนะครับ แทงยอดสวยมากเลย เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ดูยอดฝั่งนี้ด้วย นี่ครับ สวยมากๆเลย ยอดรอบนี้จะยาวนะครับ จะยาว มันเป็นฉัตรเนาะ เป็นฉัตร เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็เป็น 12-33 นะครับ ที่ผมใส่ให้วันนี้ พอดีก็มีปุ๋ยตัวนี้เนาะ อาจจะใช้เป็น 633 หรือว่า 933 ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะนำมาใส่เนาะ ผมมี 633 ผมก็ใส่ 633 นะครับ นี่ครับ หว่านไปเลยนะครับ พอเราให้น้ำเนี่ย ปุ๋ยมันก็จะละลายลงตามฟางข้าวนี่แหละนะครับ น้ำก็จะเป็นตัวนำปุ๋ยให้ลงไปนะครับ เวลาให้น้ำ ผมก็จะเปิดน้ำ แรงๆนะครับ เพื่อให้น้ำมันออกมาทรงพุ่มนอกทรงพุ่มเนี่ยนะครับ ให้มีความชุ่ม มังคุดชอบน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศแห้งด้วยนะครับ อากาศมันจะแห้งเนาะ เราก็ โชยน้ำให้มีความชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ อยู่ตลอดเวลา มีอยู่สองต้นนะครับ ต้นนั้นก็นึกว่าจะไม่รอด ก็สวยนะครับเนี่ยพุ่งเลย นะครับ แต่ต้นนั้นยังไม่แทงยอดเนาะ แต่เห็นตรงปลายเนี่ยครับ ตรงเนี้ย นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยกำลังปริๆนะครับ เนี่ย กำลังปริๆเหมือนกันต้นนั้นนะครับ ดูเหมือนจะแทงยอด เดี๋ยวผมจะให้ปุ๋ยนะครับ ก็ให้สัก3กำมือเนาะต้นนี้ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะเนี่ย ก็หว่านห่างจากโคนต้นมานิดนึงนะครับ สักฟุตหนึ่งนะ นี่ครับหว่านเลยเนี่ยมันก็กลิ้งลงนะครับ เม็ดปุ๋ยมันกลมๆเนาะ นะครับ1กำแล้ว ก็กำไม่ใหญ่นะครับกำประมาณนี้แหละ เรามีทั้งปุ๋ย อินทรีย์นะครับปุ๋ยขี้ไก่ ก็ใส่ไปด้วยนะครับ แต่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันก็จะ ทำให้ยอดเนี่ยมันยาวขึ้นนะครับมันจะดึงยอดเนาะนี่กำที่3ค่อยๆใส่ไปนะครับ นี่ครับแค่นี้3กำมือ เรียบร้อยนะครับการใส่ปุ๋ย ต่อไปนะครับ ต่อไป ถ้ายอดพวกนี้นะครับ ยอดพวกนี้มันโตขึ้นมาสักหน่อยนึง ก็จะ มีการพ่น เกี่ยวกับธาตุรองอาหารเสริมให้นะครับ คือตอนนี้เป็นใบแบบนี้ ยังพ่นไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันอาจจะไหม้ได้นะครับเพราะว่าแสงแดดมันแรงเนาะ ช่วงนี้แสงแดดแรงนะครับมันจะแรงฝั่งนี้นะครับฝั่งด้านทิศใต้ เนี่ยฝั่งที่ ตรงนี้นะครับนี่คือฝั่งทิศใต้เนาะ เนี่ยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีอาการไหม้นะครับ ซึ่งมันเป็นยอดอ่อนอยู่ เราก็ปล่อยให้ยอดชุดใหม่เนี่ยนะครับ มันเป็นใบกลางออกมาได้โตพอสมควรแล้วนะครับ พอมันเริ่มเป็นใบอ่อนที่จะเข้าสีเขียว เราค่อยมาเติมธาตุรองอาหารเสริมให้นะครับ เนี่ย ถ้าพ่นตอนนี้อันตรายนะครับ อันตราย ใบอาจจะไหม้ได้นะครับ ผมก็ดูแลมาแบบนี้ มังคุดฝ้าย เดี๋ยวก็ไปใส่ต้นนั้นนะครับ ไปใส่ต้นนั้นด้วย ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 โมงนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ใส่ได้นะครับ ใส่ตอนเช้าก็ได้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่มีปัญหาอะไร แต่ปุ๋ยเคมีผมจะไปใส่ตอนเย็นนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้ตลอดเวลา ใส่ช่วงไหนก็ได้ อินทรีย์เคมีเนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ได้เหมือนกัน ถ้าเรามีการคลุมฟางแบบนี้เนาะ เพราะว่า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันก็ ไม่แรงนะครับ ไม่แรงเหมือนกับปุ๋ยเคมีโดยตรงนะครับ เขาก็ทำสัดส่วนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้น้ำนะครับ เนี่ยไม่เห็นเม็ดปุ๋ยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูนะครับ น้ำก็แรงนะครับ เนี่ยให้น้ำตามเลย นะครับ น้ำออกมาถึงนี่เลยครับ น้ำแรงมากเนี่ยก็ปล่อยไปเลยนะครับ เปิดเลยให้มันตีออกกว้างๆนะครับ ตีกว้างๆเลย หัวเดียวพอนะครับ หัวเดียวพอเลย วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี ใส่ให้มังคุด ที่กำลังมียอดสวยๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปใส่ต้นนั้นต่อ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ